ถุงปลาซิว มีโยมเอาถุงปลาซิวมาถวาย นี่ อันนี้เลขฝัน
เออฟัง
เขาฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้หิ้วถุงปลาซิว ปลาซิวน่ะเหลี่ยมงามงาม เหลี่ยมปันเงินปันคำ ปลาซิวหน้ามาตัวใหญ่ไม่ได้ซ้ำนิ้วมือเนี่ย
ครับ
สวยรวยอยู่เสีย เนี่ย
อืม
เลขเขาก็เลยงามจังเสียสวยรวยอยู่จังเสีย
ฝัน
ขับฝัน
รางวัลที่หนึ่งต้น
เออ ฟ้าจุดพาเด็กขับนะเขาจึงว่าเลขฝัน
สองหรือสี่เดือนนะ
ฮะ
อยู่
สามเดือน
ครับ
เลขฝัน
สามเดือน
<laughs> เว้ามวนทำไมครับฝัน
ครับ ครับขวัญสัวอะไรดิ
เออ
โอ้เหรอ
ผู้ ผู้คัดเรียบร้อยยังนี่ผมปิดผนึกกันนะผมไม่ได้เบิ่งนะเมื่อกี้นี่
อันมีทั้งตัวแก่และตัวกัน
อยู่ในนี่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคผมหมดที่บ่ได้แก่แล้ว
อืม เขาบ่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะหมุน ปากกาก็เขาก็บ่ได้หมุนหมุนอุ้ยปุ้ยดอกหมุนหูจักอยู่
โน่ละ ผมก็ไปเอาตามนั้นละมารับซองกันซองตามนี้ละ
อืม ฮะ
นี่ละ
เอาผู้ไทยเขาก็ไทยย้อนมาหยัง
ผมก็เอาไว้ให้ปู่ยื่นให้คนนั้นรับ
เดี๋ยวเฝ้า
โอ้ยซ้อมมือใดเนี่ย
ที่เนาะ สองมือนี่แหละมารับปู่ว่าให้ผมมารับสองมือนี่เนาะ
อืม
<coughs> เอามาตาตาตากล้องเปิดเครื่อง
เอา
อึ๊บเดี๋ยว
เอาเปิดซองโอเค
อึ๊บเดี๋ยว รอสักครู่
เอาผู้ใดสิครับ
เดี๋ยวครับไว้หนึ่งก่อนเอาปูเอาไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยว ให้เขาถามพวกเขาบอกกันไหมเนาะ
คนคนเก่าคนหมานนี่นะ
เออเอา
เออ
เดี๋ยว
เอานั่นละซองนั่นถือไป
คนเก่าคนหมาน
ถอยไปหน่อยนึง
เอาได้บ่เนี่ยเปิดเปิดกล้องแล้ว
ถอยไปหน่อยนึง เออ ใส่ปูเลยนะมัน
เอา
เอาโอเค
เอา
รับอย่างเป็นทางการ
มารับซองปู่สถานธรรมครบสามเดือนแล้ว
กราบนมัสการครับปู
นมัสการคร
เจริญพร
กราบนมัสการค
ครับ
ับ
บุญรักษา
รับ
ปู่โทรมาให้มารับซองครบ
อืม
ตามวาระ
สองสามเดือน
ตามวาระสามเดือนแล้วครับ ตรงกับวันที่สิบหกตุลาหกแปด
อืม
มารับซองแล้วครับผม ปูแนมหนาบ้างครับนี่หาหกคนนี่ปูที่มอบให้ผู้ใดเป็นคนรับเป็นคนเปิด
นับแต่ตุลานี่ไปถึงปีใหม่อีกสามเดือน
ครับ
ให้นับ พฤศจิกา
กาธันวา
ธันวา
มกรา
มกราต้นปีพอดี
มกรา ค่อยสิได้อีกซองหนึ่ง
ครับ
ตั้งปีใหม่
ปีใหม่พอดี
ครับ
เออ นะเพราะฉะนั้น ก็เอาไปพิจารณา ให้มันเกิดประโยชน์ วันที่สิบหกนี่แห่งไก่กฐินมาแล้ว
แม่นเปิดมานี่ก็จะเห็นโป๊ะอันได้เฮ็ดบุญกฐินโนดปู
ให้ เอฟ ซี ตัวฝากเมืองไทย เอฟ ซี ไอ้พองพ่อง เอฟ ซี ไอ้ทีแกน เอฟ ซี น้องบัตรที่ได้มาร่วมกฐินเด้อ
สองสุดท้ายแห่งปีบ่นี่
อืม
บ่เกือบ
เพราะว่าอีกสองหนึ่งนี่นับไปอีกสามเดือนนี่มันมกราพุ่นเด้
ก็เกิน
เป็นปีใหม่ล่ะ
ปีใหม่ครับปีใหม่พอดีล่ะ
ปีใหม่พอดี เออ
ครับ
เอาไอ้พองพ่องก็เปิดแล้ว
ปู่
ไอ้บ่าวอีแก่นก็เปิดแล้ว
ครับ
นี่สิให้เขมรได้เปิดผู้เจ้า
ฮะ
ก็มีแต่นี้บ่ถือกันอยู่ปู่
เขมรมาเลย
ฮะ
บ่ถือกันอยู่
ว่าถือกันกับเขมรอยู่นี่
บ่ถือก็ยิงให้มันตรงๆเด้อ
บ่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 ไม่ให้เขมรเปิดจั่งใด
ว่าถือกันกับเขมรให้เขมรเปิด
เออ
เด้
เสียให้เขมรเปิด ผู้พิจารณาแล้วให้เขมรเปิด
เออ
เออ
ให้เป็นมิตรตัวเนาะ
เปิด
อืม
บ่แม่นเขมร
อืม
เออ
เป็นคนไทย
คนไทยใช้ภาษาเขมรสุรินทร์
แต่
เออ
อืม
เออพูดภาษาเขมรสุรินทร์
เขมรสุรินทร์ไม่ใช่
เออ
เนาะ
เขมรกัมพูเชีย
ฝันบอก
เราซื้อหยังก่อน
ฮะ
ประวัติครับ
ครับ
ฮะ
พีนิว
ประประวัติพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์
สุรินทร์
โอ้ คนสุรินทร์พีนิว
แม่งคือหอน
อืม
เอาไปรับ
รับไปเลย
มา
ขานไปพุ่นเลยนะขานเลยนะ
พูนไปข้างๆ
เออ
ขานไปเลยอุ้ยกล่องให้นั่นอุ้ยกล่องหานะขานไป
ปูพุ่น
รับซอง
เอา
เอ้า
ไอ้ผู้ขี่ดื้อขี่ดื้อเถอะรับอ่ะ
เออไอ้ไอ้เบ้าขี้ดื้อเปิดเด้อ
เออ อืม โอ้ย
เปิดให้เพิ่นแฮงๆเด้อ
มาตะหมอบตอบขาคือทนอยพอเมียเลยรับซองมานี่รับเลยก็เปิดเลยนะวันนี้
เออ เฮงอีกแล้ว
รับแล้วเปิดเลย
ดังอีกแล้วสิเด้อ
ไม่ต้องรอ
เฮงอีกแล้วดังอีกแล้ว
เออ เปิดแล้ว
เปิดแน่นอนงวดนี้เปิดตรงนี้เลยเนาะ
เปิดตรงนี้เลยวันนี้
มองเปิดตรงนี้เลยเนาะครับ
เออ
เปิดเลยเพราะว่าใกล้วันแล้ว
ปูบอกว่าเปิดเลย
เอาเปิด
มันจะพอท่าน
เปิดหน้าพระมหา
เอาเปิดเลยนะ
เป็นเป็นครั้งแรก
จักรพรรดิไป
อืม
นะ
ไปเปิดฝุ่นไป
พูนไปเปิดใกล้ๆ
ไปเปิดพูดอ่ะเดี๋ยวสิเอาไปเปิดก่อนนะครับอ่ะ
หาใหญ่ เอาแต่ซ่อง
อ่า
ไปตามไป
ไป
โอ้ยตัวนี้
นู่นเอา
เอาแต่ซ่องไป
เอาแต่ซองไป
เอาแต่ซอง
เออ
อันนี้ว่าให้ไปนะ
ไป บออัน
ไป
ผ่านไว้ผ่านไว้ผ่านไว้
นั้นอันนั้นมีเงินอยู่
หกตุลาเลขบัญชีสามสามสี่ศูนย์สี่เลขบัญชี
แปด เลข
ข้างหน้านี่อ่านข้างหน้านี่
เพิ่น
อ่านข้างหน้าเขาให้อ่าน
เอา
เออ
ข้างหน้านั่น
ผมอ่านแต่ข้างหลังนี่เลขบัญชีเพิ่น
เออ
ด้านหลังนี่เป็นซองกฐินด้านหน้านี่เป็นซอง
เอา เดี๋ยวเลขบัญชีเดี๋ยวให้ทีหลังเนาะ
ตัวเลขโชคลาภ
อืม
อ่ะเอาตัวเลขก่อนนะครับอันนี้โอ้
ขอให้ถูกก่อนเถอะ
เอา
ใคร
ผนึกแน่น
เปิด
อยากร่วมบุญ
อย่าลีลาเดี๋ยวเขาด่า
ฮะ
อันนี้ถ่ายนะ
ผมจะติดนิสัยเหมือนตามพี่ติดแก่นนี่แหละบอก
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
เอ๊ะ เฮ้ย
อืม
อันนี้ไม่ได้รอนานนะครับรับมาเมื่อสักครู่เปิด
รับรับเมื่อกี้พอดีไปรับมานะครับก็มาแกะนะครับเป็นครั้งแรกได้เนี่ยมาแกะภูให้แกะ
ตอนนี้เลย อ่าปูให้
รับมาเปิดเลย
ภูบอกว่าให้เปิดที่นี่เลยไม่ต้องไปเปิดไหนแล้ว
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้วเอาก่อนจะสิ้นปีอ่ะ
หึ
อืม
ก่อนจะสิ้นปีเอา
อะไรล่ะ
ตกใจหมด
ไม่ข้าม
แม่งคาม ปื๊ดมีสองซองนะพี่น้อง
หืม
มีสองซองครับ
มีสองสองมีสองไหนอีก
โอ้อันนั้นไว้ดีกา
นะ อันนี้ปะ
เอออ่านกฐิน
คนละอันคนละอัน
อืม
ขอเรียนเชิญทุกท่าน
โอ้ยด่าซะเนาะ
มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐิน
เอาด่าแล้วพี่น้อง
เพื่อสร้างศาลา
เขาให้เปิดซองเหล็กเขาให้เปิดซองเหล็กไม่ให้เป็นอัน
เขาจะดูตัวเลขแล้วไม่ใช่มาอ่านใบฎีกากฐินเขาจะดูเลขเดี๋ยวเขาก็ด่าอีกหรอก
ประธานรองประธานกรรมการมีพร้อมเอาไม่ใช่
ประธานอะไรนะชาญวุฒิบ่
อยู่ที่ประธานชาญวุฒิ
โอ้
พร้อมเลยเนาะครับพี่น้อง
อ่ะ
อ้าวเปิด
พร้อมนะครับอ่ะหนึ่งเห็นเนี่ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่ได้เปิดดิ
พร้อม
อ้าวเปิด
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ๊บ
มันตีลังกาเนาะ
เออ
เอาอีกแล้วโอ้ยมุกนี่มาแต่ใส่เนาะมาเฮ็ดที่ละกาย
อย่างเนาะบัดเทีเนาะ
เลขยังไงคือเกี่ยวกันอยู่ปันงูเด้
เกี่ยวเป็นงูเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
เกี้ยว งูเกี้ยวสองเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์
สอง
สองเก้าศูนย์สองหก
เออ
สองหกศูนย์
ศูนย์
โอ้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
สองหกศูนย์
เก้าหัวควม
อืมหัวโขกหัวไง
เก้าหัวความอ่ะข้างล่างสองห้าเก้า
กัน
กันบ่
กันเขียนว่ากัน
สองตัวไม่มี
สองห้าเก้าไม่มีสองตัวนะ
นี่ไง
นี่
นี่ไงข้างล่างอ่านมาสิ
อย่าลืมตัดเอานะจ๊ะโอ
เออ
อ๋อให้ตัดเอาในสามตัว
้ เพิ่นเขียนมาให้บอกว่าเอาอย่าลืมตัดเอานะครับพี่น้องอ่ะตามนี้อ่ะใครเห็นแล้วก็ขอให้เป็นบุญบุญอันประเสริฐนะครับก็ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกันเนาะนะครับจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับก็ว่าไม่ว่าที่ไหนเนาะเราก็ทำบุญกันไปนะครับถ้าเรามีบุญนะครับอ่ะ
ซองปู่สถานธรรม
วันนี้ซอกูสถาธรรมนะครับ
สองเก้าศูนย์สองหกศูนย์แล้วก็สองห้าเก้า
ครับ ครับผม
อย่าลืมตัดเอานะ
นะจ๊ะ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 
สองตัวน่าจะเป็นถ้าตัดก็เก้าศูนย์หกศูนย์
อืม
ครับ
สองเก้า
สองศูนย์
ก็ประมาณนั้นโอ้
สองหก สองศูนย์
สุใจโชคดี
แค่นี้เนาะ
มาน
อืม
มานละมานละพี่น้องมานละ
ขี่เกียม
ขี่เกียมขี่ใส่
ขี่เกียมขี่ใส่แล้วบ่เนี่ยพี่น้องหมานแท้
แม่นแท้
<laughs> ขี่เกียมขี่ใส่เขมิ้น
แม่นแถว
อหย่าง
ขี่เกียมขี่ใส่เขมิ้น
ขี่เกียมขี่ใส่
ตกใจหมด
ซองปู่สถานธรรม
ตกใจหมดว่าโอ้ยตะกี้
อาพี่น้องแคปได้แคปแคปแคป
เอาพี่น้อง
รับวันนี้
จังใดเนาะมื้อนี้เนาะ
โอเค
ซองสุดท้าย
ครับผม
เอาครับขอบคุณมากๆเนาะแค่นี้นะครับ
แห่งปี
กี่ไอซองนี้
คร
โอั
บ
ที่มาที่ไปนี่ยังไงนะ
เคครับ
โอเคครับผม
สามสาม
สาม
สาม
เดือน
เดือน
เดือนปู่จะให้
ครั้งหนึ่ง
สามเดือนจะให้หนึ่งครั้งนะครับซองนี้
อ๋อ คือปีหนึ่งก็ไม่กี่รอบเนาะ
สามเดือน จะให้หนึ่งครั้งพอดีอ่ะก่อนตอนที่เราเปิดเปิดเปิดเมื่อเปิดเมื่อรอบที่แล้วเรารู้สึกว่าไปเปิดที่
เปิดอันไตเงามาดิ อันไตเปิดเงา